โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกที่แสนหวานเพื่อที่จะมาเป็นทายาท ให้ดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลาว่าลูกนั้นไม่ได้แสดงการกระทำใดๆที่ต่อต้านสีหมัด
Shrimat.
คำถามของเมรีในวันนี้ พ่อนั้นมีลูกทายาทสองชนิด
Children.
พวกเขาเป็นใคร คำตอบ
One
ชนิดหนึ่งนั้นก็เป็นลูกที่อุทิศตน ผู้ที่ได้รับการหล่อเลี้ยงโดยตรงจากแม่และพ่อ
and father.
ปรัชญาในกรรมของเขานั้นลึกล้ำมาก อีกคนนั้นก็คือผู้ที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของเขา และคงอยู่อย่างบริสุทธิ์เช่นผู้ดูแลผลประโยชน์ แน่นอนพวกเขาต้องการที่จะทำงานหนักที่จะมาเป็นผู้ที่ดูแลผลประโยชน์ได้อย่างเต็มที่
Become full
ถ้าพวกเขานั้นเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ตัดการติดยึดของเขาออกไปจากทุกคนแล้ว
to the full
พวกเขาก็สามารถรับสิทธิ์ในมรดกเต็มๆได้ นี่คือลูกที่เป็นทายาทสองชนิดที่บาบาได้พูดถึง
the heir.
ลูกทายาท
The essence
สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ในขณะที่มีชีวิตอยู่ จงเอาการติดยึดของลูกออกจากทุกคนอื่นๆ รวมทั้งร่างกายของลูก และมีชีวิตอยู่เช่นผู้ดูแลผลประโยชน์ ให้แสดงการกระทำที่สูงส่ง อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร จุดที่สอง อย่าได้มีความโลภต่อสิ่งใด ให้มองดูที่ชาร์ตของลูกทุกวันทุกวันแล้วดูซิว่าลูกนั้นไม่ได้มีกิเลสใดๆ ให้ละเลิกสำนึกร่างของลูก แล้วแสดงการกระทำที่สูงส่งของการจดจำพ่อผู้เดียว พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้
Is
ขอให้ลูกนั้นเป็นนายมหาสมุทรแห่งการให้อภัย
forgiveness.
และก็สอนคนอื่นๆด้วยรูปแบบของการให้อภัยของลูก สามขอให้ลูกนั้นเป็นนายมหาสมุทรของการให้อภัย และสอนคนอื่นๆด้วยรูปแบบของการให้อภัยของลูก
If a
ถ้าดวงญาณพยายามที่จะทำให้ลูกสั่นคลอนหรือมีทัศนคติที่อันตรายต่อลูก ให้เปลี่ยนแปลง หรืออภัยคนนั้นด้วย
your attitude
ความ
benevolence.
รู้สึก
If you
หรือทัศนคติที่ให้คุณประโยชน์ของลูก ถ้าลูกไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนนั้นได้
ocean,
จงมาเป็นนายมหาสมุทรแห่งการให้อภัยและให้อภัยเขา
your
การอภัยของลูกกับดวงญาณนั้นจะมาเป็นบทเรียนสำหรับเขา ทุกวันนี้โดยการสอนคนอื่น
others.
บางคนเข้าใจในขณะที่อีกคนนั้นไม่เข้าใจ อย่างไรก็ตาม การอภัยใครบางคนก็หมายถึงการให้พรของความปรารถนาดีและความร่วมมือกับพวกเขา
Today's slogan is,
คติพจน์ในวันนี้
only those who are constantly in a happy state
ผู้ที่ อยู่ ใน สภาพความสุขตลอดเวลาจะได้รับความรักจากตัวเองและก็ทุกคนอื่นๆ
are loved by themselves and everyone else.
ผู้ ที่
Only those who are constantly in a happy state
อยู่ใน สภาวะ ที่มี ความสุขตลอดเวลาเท่านั้นจะได้รับความรักจากตัวเองและคนอื่นๆ
are loved by themselves and everyone else.
อัจฉะโอมชานติ
Acha, Om Shanti.